สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาชมบ้านรีโนเวทใหม่อีกหนึ่งหลังครับหลังนี้อยู่ทำเลเลียบคลองสองซาฟารีเวิลด์นั่นเองครับหมู่บ้านแลนซิโอครับเป็นอีกหนึ่งโครงการคุณภาพของลลิล Property จุดเด่นของบ้านหลังนี้เลยนะครับหน้าบ้านติดสวนหลังบ้านไม่ติดใครนะครับได้บรรยากาศความเงียบสงบน่าอยู่มากๆเลยสำหรับบ้านหลังนี้ครับขนาดเนื้อที่ 68.1 ตารางวา 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำมีห้องด้านล่างถึง 2 ห้องแถมแอร์1ตัวนะครับบ้านหลังนี้หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับคุณผู้ชมจะสวยและน่าอยู่แค่ไหนหลังนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยครับตามมาเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมก่อนที่จะไปชมภายในตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศโดยรอบๆเลยครับบ้านหลังนี้ต้องบอกครับว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจมากๆเลยครับคุณผู้ชมเป็นบ้านหลังใหญ่เนื้อที่เยอะอยู่ทำเลเลียบคลองสองซาฟารีเวิลด์นั่นเองครับ มี5ห้องนอนมีห้องนอนด้านล่างถึง2ห้องนะครับจะปรับเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานก็ได้นะ ที่สำคัญหลังนี้ครับคุณผู้ชมอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเองเนี่ยติดสวนสาธารณะนะครับแล้วก็หลังบ้านไม่ติดใครเป็นวิวทุ่งนากว้างๆเลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจเลยครับ อยู่หมู่บ้านแลนซิโอนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการคุณภาพของลลิล Property นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมด้านหน้าที่เข้ามาจากป้อมรปภ.ประมาณ300 เมตรนะครับก็ถือว่าเดินทางสะดวกทางเข้ามาร่มรื่นมากๆเลยนะครับ หลังนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือใกล้นะครับใกล้ห้างสรรพสินค้าใกล้แฟชั่นนะครับใกล้แจ๊สคูบอลใกล้แมคโครแม็กแวลูนะครับแล้วก็ใกล้ห้างบิ๊กซีด้วยจากจุดนี้ไปตลาดหทัยมิตรประมาณ 1.7 กิโลเท่านั้นเองใช้เวลาเดินทางประมาณ 3-5 นาทีนะครับแล้วก็บ้านหลังนี้อีกอย่างก็ ใกล้จุดเชื่อมขึ้นทางด่วนที่จะตัดลงหทัยราษฎร์ 40 ประมาณปี 71 นะประมาณ 5 กิโลเดินทางสะดวกมากๆแล้วก็ใกล้จุดเชื่อมทางด่วนของจตุโชติอีกจุดหนึ่งนะถือว่าสะดวกมากๆเลยครับ การเดินทางตรงนี้จากบ้านหลังนี้ออกไปประมาณ 3 กิโลก็จะถึงจุดเชื่อมตัด ถนนนิมิตรใหม่ตรงแยกวัดสุขใจนะครับก็ออกไปตรงนี้ก็จะใกล้โรงเรียน โชคชัยหทัยราษฎร์นะครับใช้เวลาเดินทางประมาณไม่ถึง 10 นาทีนะครับนี่คือตัวบ้านนะครับคุณผู้ชมด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยถือว่ากว้างมากๆประตูเป็นบานสไลด์แล้วก็ด้านหน้าจอดรถได้ประมาณ 2-3 คันด้านในจอดได้อีก 2-3 คันด้านในจอดได้ 2 คันครับด้านหน้าจอดได้ประมาณ 2 คันรวมๆแล้วบ้านหลังนี้ก็จอดรถได้ประมาณ 3-4 คันโดยประมาณนะด้านในโครงหลังคาเราทำเป็น โครงหลังคา PU โฟมรางน้ำซ่อนให้ครบเลยกระเบื้องด้านในปูให้เต็มพื้นที่นะครับในส่วนของที่จอดรถเองนะแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเรายกขึ้นสูงให้มากๆเลยนะครับนี่เลยนะครับ ก็ รางวีจากตรงนี้นะครับ จากรางวีนะครับขึ้นไปพื้นกระเบื้องเนี่ยเราปูให้เต็มแนวเลยสวยงามมากๆเลยนะครับบ้านเลขที่ 300/114 นะฮะหลังนี้นะครับ ส่วนฝั่งขวามือของเราคุณผู้ชมตรงนี้เราทำเป็นสนามหญ้าปูหญ้าให้แบบนี้แล้วก็ใส่หินเดินให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับตามนี้ด้านหลังจะเป็นปั๊มแท้งนะเดี๋ยวผมพามาชมด้านฝั่งขวาให้ก่อนแล้วกันนะครับเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะถ่ายทำคลิปนะผมก็รดน้ำต้นไม้ให้เจ้าของบ้านเข้าไปหน่อยหนึ่งฝั่งด้านโน้นนะฮะสายยางยังไม่เก็บเลยก็รู้สึกฟินๆเลยนะฮะคุณผู้ชมยืนรดน้ำต้นไม้ด้านข้างตีระแนงกั้นแบบนี้ให้แทงปั๊มให้เรียบร้อยแล้วก็ด้านข้างตีระแนงกั้นให้แบบนี้ด้านหลังตรงนี้จะเป็นป่านะคุณผู้ชมเราก็เดินเชื่อมข้างบ้านได้แบบนี้มีครัวด้านนอกให้ด้วยนะครับแล้วก็หลังคาเราทำเต็มแนวให้ด้านหลังด้วยนะครับตรงนี้นะครับถือว่าโอเคมากๆเลยนะคุณผู้ชมมีพื้นที่กว้างๆหลังนี้แถมแอร์ด้านล่างให้1ตัวขนาดใหญ่เลยนะครับถือว่าเหมาะเลยแล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของ ตัวบ้านเดินเชื่อมได้ทั้งหมดเลยนะครับด้านข้างตรงนี้เราก็ตีระแนงให้บรรยากาศเงียบมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับแต่ด้านข้างตรงนี้ก็เป็นติดแนวของเพื่อนบ้านนะครับเราก็จะมีรางน้ำซ่อนให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับใส่รางน้ำให้เรียบร้อยแต่ด้านหลังไม่เป็นไรฮะแต่ด้านหน้าเราใส่รางน้ำซ่อนให้ด้วยนะครับเพิ่มความสวยงามมาเดินมาด้านหน้านะครับตรงนี้ก็ถือว่า สวยเลยนะตรงนี้เป็นสนามหญ้าให้ความรู้สึกสบายตามากๆมีต้นแก้วเจ้าจอมด้วยตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ผมก็เปิดสายยางรดน้ำต้นไม้ตรงนี้ฟินดีครับคุณผู้ชมหากท่านใดมองหาบ้านโซนนี้นะหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่แนะนำเลยครับมีที่นั่งเล่นยามเย็นๆด้วยนะครับลมโชยๆหน้าสวนด้วยนะนี่เลยนะครับเห็นไหม บรรยากาศดีมากครับหากท่านใดมองหาบ้านโซนนี้หลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่แนะนำเลยครับ ขนาดเนื้อที่68ตารางวา5ห้องนอน4ห้องน้ำ1ห้องครัว 3-4 ที่จอดรถครับแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งเฟอร์ครบพร้อมเข้าอยู่หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ถือว่าหลังแบบนี้สภาพแบบนี้ทำเลนี้นะครับอยู่ไม่นานแน่นอนเลยนะครับหากท่านใดมองหาบ้านโซนนี้นะรีบเลยครับหลังในโครงการแลนซิโอนี้นะครับผมมารีวิว3หลังไม่ทันเลยตัดคลิปไม่ทันเลยฮะ ประเมินเข้าแล้วนะครับ โอเคนะครับตัวบ้านก็ยกขึ้นสูงค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ มี step พื้นขึ้นมาประมาณ3 step ข้างในเป็นแกรนิโต้ครับ โซฟาชุดใหญ่หรูหราหมาเห่าเลยครับคุณผู้ชมนี่ฮะสวยงามมากๆเลยนั่งนุ่มๆสบายๆเลยและที่สำคัญ โซนนี้กว้างมากๆเลย built-in ให้สวยๆแบบนี้นะครับถือว่าโอ้โหบ้านหลังนี้ต้องบอกว่า ว้าวเลยได้เลยนะครับถือว่าสวยอีกหนึ่งหลังครับเพราะว่าวัสดุที่เขาใช้ renovate เนี่ยถือว่าพรีเมียมมากๆเลยโซนห้องครัวนะครับแยกมาตรงนี้ถือว่ากว้างเลยตรงนี้จะได้โต๊ะทานข้าว1ชุดแบบหรูหราหมาเห่าอีกแล้วครับท่านนี้เลยชุดนี้เลยนะครับแถมไปด้วยเลยนะครับแล้วก็จะมีโคมไฟแบบ สวยๆเก๋ๆแบบนี้พร้อมกับแอร์ด้านล่างให้เครื่องใหญ่ๆแบบนี้ผ้าม่านด้วยนะครับเปิดหน้าต่างไว้ลมโชยมากๆครับคุณผู้ชมเพราะว่าด้านข้างด้านหลังตรงนี้จะเป็นป่านะครับไม่ติดใครจะได้เป็นต้นแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าบรรยากาศได้เลยสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ส่วนโซนด้านในตรงนี้แยกเป็นครัวเราสามารถกั้นได้นะคุณผู้ชมแล้วก็ผมจะหันมาด้านนี้ให้คุณผู้ชมเห็นภาพกว้างๆอีกทีหนึ่งที่เข้ามาเมื่อสักครู่นี้ สวยงามตามท้องเรื่องเลยสำหรับบ้านหลังนี้เดี๋ยวผมอ้อมมาด้านนี้ให้ดูครัวก่อนหูลมเย็นมากคุณผู้ชมตรงนี้นะไม่อยากจะขยับเลยช่องหน้าต่างนี้ฮะสังเกตที่ผ้าม่านเนี่ย <laughs> ลมเข้าเย็นมากๆเลยนะครับโอเคเลยนะครับถัดมาเป็นที่ครัวครัวเราทำเป็นเคาน์เตอร์ทรงตัว L เข้ารูปครับแล้วก็กระเบื้องเราปูสูตรชนฝ้าด้านบนเลยนะครับบ้านเพิ่งเสร็จนะยังไม่ได้เรียบร้อยดีเท่าไหร่เพราะว่าก็จะมีพี่ช่างเข้ามาเก็บงานเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ แต่ผมขออนุญาตพี่ช่างเขา เข้ารีวิวก่อนนะครับนี่ประตูนี้ก็เป็นประตูที่เปิดเชื่อมจากครัวออกด้านนอกนะลมเย็นมากๆเลยแถมเตาแก๊ส2หัวหูดูดควันนะครับให้ครบพร้อมเขาอยู่นี่ครับ ซิงค์สเตนเลส2หลุม เว้านี้ก็จะเป็นเว้าที่ เป็นโซนกั้นห้องน้ำถือว่าดีนะคุณผู้ชมโต๊ะทานข้าวจะมีที่กั้นให้ตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าเป็นส่วนตัวมากๆเวลาเข้าห้องน้ำนะอาจจะมีที่กั้นให้ตรงนี้ระหว่างโต๊ะทานข้าวตรงนี้ครับแล้วช่องนี้ก็จะสามารถใส่ ของโชว์อะไรต่างๆได้ด้วยนะห้องน้ำต้องบอกว่ากว้างแล้วก็ลึก สุขภัณฑ์วัสดุที่เขาใส่ให้โอ้พรีเมียมมากๆเลยนะของโบย่าสวยๆแบบนี้เลย สุขภัณฑ์อันใหญ่มากๆเลยครับคุณผู้ชมกระเบื้องก็ปูลายสวยๆแบบนี้ด้านล่างกันลื่นด้วยนะแล้วก็ กั้นช่องโซนเปียกแห้งให้นี่ครับ มีช่องระบายลมให้ด้วยมีช่องแสงให้กระจกบานใหญ่มากเลยนะนี่เลยนะครับนี่คือในส่วนของโซน ห้องน้ำด้านล่างนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะมีช่องเว้าให้ถือว่าลงตัวมากๆเลยโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของด้านบนเพิ่มเติมนะฮะตรงนี้เขาจะเป็น ช่องกระจกดูเพิ่มให้ในเรื่องของความโปร่งแล้วก็ดูให้ ความสวยงามเพิ่มเติมนั่นเองนะ ถัดมาเดี๋ยวผมพาไปชมด้านบนครับคุณผู้ชมนี่คือด้านล่างยังฮะยังเดี๋ยวผมลืมไปเลยฮะโอ้โหบอกแล้วว่าว้าวเลยผมจะพามาดูห้องที่อยู่ด้านล่าง2ห้องนะห้องนี้ห้องแรกก่อนเลยผมชอบห้องนี้มากๆเลยนะครับนี่เลยนะเข้ามาดูนวลตามากๆเลยครับบรรยากาศได้เป็นห้องทำงานนั่นเองครับแถมโต๊ะชุดทำงานแบบหรูหราแบบผู้บริหารเลยนะนี่เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบทำงานที่บ้าน work from home นะ นี่เลยครับห้องนี้ตอบโจทย์เลยมีผ้าม่านดูวิวด้านนอกวิวสวนของเราวิวสวนหน้าบ้านฝั่งด้านโน้นนะครับถือว่าเหมาะมากๆเลยนี่ครับเห็นไหมโอ้โหไม่ต้องทำอะไรครับเข้ามาอยู่เข้าหิ้วกระเป๋าเอาเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ได้เลยครับนี่เลยนะกระจกตรงนี้เปิดได้นะครับคุณผู้ชมมีผ้าม่านให้ด้วยถือว่าโอ้โหเหมาะมากๆเลยสำหรับห้องนี้นะเป็นห้องทำงานหรือถ้าเกิดจะว่าจะกลับเป็นห้องนอนก็ สามารถทำได้เลยนะครับแต่ว่าผมว่าห้องทำงานห้องนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับบรรยากาศดีวิวดีทำให้เรานั่งทำงานได้แบบอินมากๆเลยนะครับถัดมาจะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านล่างห้องนี้ก็ไม่แพ้กันครับห้องนอนนี้สำหรับผู้สูงอายุหรือสมาชิกครอบครัวที่มี สมาชิกเยอะห้องนี้ใส่เตียง 5-6 ฟุตได้ ยังไม่พอมีห้องน้ำในตัวห้องด้วยนะครับถือว่าสะดวกมากๆมีหน้าต่างเปิดระบายลมจากด้านนอกให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันนะครับห้องน้ำก็ไม่แพ้กับห้องเมื่อสักครู่นี้นะ วัสดุที่เขาให้ก็แบบเดียวกันเลยนะครับกระเบื้องปูสุดทนฝ้ามี rain shower ฝักบัว สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับคุณผู้ชมหรูหราหมาเห่าแล้วก็จะมีในส่วนของช่องที่เขาเจาะไว้สำหรับใส่เครื่องอาบน้ำกระจกบานใหญ่ให้ตรงนี้ด้วยนะครับถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับห้องน้ำนี้เหมาะมากๆเลยนะครับก็ เท่ากับว่า2ห้องนี้ก็ถือว่าว้าวจริงๆเลยนะครับห้องทำงานกับห้องนอนไม่ใช่เล็กๆเลยนะ บ้านหลังนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมอยู่ใน เครือของลลิล Property นะหมู่บ้านแลนซิโอทำเลเลียบคลอง2ซาฟารีเวิลด์นั่นเองครับการเดินทางก็สะดวกมากๆเลยเชื่อมสถานนีรถไฟฟ้า ง่ายใกล้แฟชั่นใกล้ห้างสรรพสินค้าตลาดต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะมีม่านให้ด้วยครับคุณผู้ชมเปิดรับลมด้วยแล้วก็ตรงนี้จะมีซอกเล็กๆเบานิดนึงก็อาจจะเป็นที่เข้ามา service ในเรื่องของตู้ควบคุมไฟนะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนั่นเองครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด ของเขายังไม่เก็บนะช่างยังไม่เก็บก็ใส่เก็บของได้ประมาณนี้พอสมควร ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเคเลยถ้างั้นเดี๋ยวผมพาไปชมด้านบนเลยครับคุณผู้ชมตรงนี้ด้านล่างเราก็ประตูนี้ลืมประตูนี้เป็นประตูที่เราเปิดจาก ที่จอดรถนั่นเองนี่เลยนะครับถือว่าสะดวกมากๆครับเวลาเราจะออกในบ้านออกนอกบ้านหรือเข้าบ้านบางทีเราไม่เปิดประตูใหญ่ก็เข้าประตูนี้ก็รวดเร็วสะดวกทันใจนะครับโอเคถัดมาไปดูด้านบนกันนะครับด้านบนบันไดก็จะมี step พักอยู่ประมาณ2พักนะก็ขึ้นง่ายอยู่บันไดแข็งแรงมีราวเหล็กเป็นสไตล์ modern เลยครับคุณผู้ชม มีม่านช่องแสงให้ใหญ่ๆมีโคมไฟให้แบบนี้ด้วยนะครับ ด้านบนยังไม่พอนะยังมี จุด ห้องนั่งเล่นกว้างๆให้ดูเลยด้านบนก็ปูเป็น SPC ลายไม้นะครับถือว่าลงตัวมากครับคุณผู้ชมบ้านหลังนี้นะเนี่ยครับจุดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่แนะนำครับ สมาชิกเยอะก็นั่งตรงจุดนี้ได้เลยนะฮะเราแถมให้แบบนี้ ตกแต่งให้แบบนี้พร้อมเลยนะครับเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เหมาะเลยสำหรับครอบครัวนั่งเล่นชิวๆนี่บรรยากาศด้านนอกให้ดูตรงนี้เลยนะครับนี่เลยนะ เป็นสวนนะตรงนี้นะครับนู่นเห็นไหมครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ เป็นวิวสวน มองออกไปก็จะได้ความรู้สึกแบบโล่งโปร่งสบายนะครับก็ ไม่ติดใครด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็ไม่ติดใครด้วยถือว่าบ้านทำเลแบบนี้หายากนะคุณผู้ชมด่วนเลยนะราคาก็เดี๋ยวผมใส่ท้ายคลิปไว้นะครับราคาดีมากๆสำหรับโครงการนี้นะบ้านหลังนี้นะแล้วก็ได้อุปกรณ์ตกแต่งแบบนี้ตามที่ผมพาชมนี่เลยนะครับ หากสนใจก็สามารถแคปรูปส่งไลน์หรือทักผมได้เลยครับป.ปิ๊กบ้านและที่ดิน 0820394495 สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้ทุกวันเลยนะครับคุณผู้ชมสะดวกตอนไหนก็แจ้งได้เลยครับ มาเรามาดูห้องนอนที่1ที่อยู่ด้านบนก่อนเลยห้องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้องที่ ได้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับนี่เลยนะกว้างเลยนะคุณผู้ชม ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำภายในตัว ด้วยเช่นเดียวกันแต่เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศด้านนอกก่อนห้องกว้างๆแบบนี้นะครับด้านบนก็ใส่เป็นฝ้าหลุมมีโคมไฟให้ตรงนี้แต่ผมไม่เปิดนะครับเพราะว่า ค่อนข้างสว่างอยู่แล้วก็ตรงนี้จะมีระเบียงนะครับมีระเบียงที่ออกมาเดินยืนรับลมชมวิวด้านนอกได้แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะคุณผู้ชมอย่างที่บอกครับบ้านหลังนี้ โอ้ยวิวบรรยากาศทำเลจบครบในหลังนี้เลยนะ หากท่านใดอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หรือมองหาบ้านโซนนี้นะหลังนี้ตอบโจทย์สุดๆแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็รีบเลยนะเข้ามาดูบ้านก่อนได้ครับ ถัดมาเดี๋ยวผมพามาชมห้องน้ำในห้องนี้นะก็จะมีเวิร์กเบลตรงนี้ครับไว้ปรับเปลี่ยนเป็นห้องแต่งตัวหรือใส่ตู้ เสื้อผ้า built-in หรือเป็น ห้องแต่งตัว built-in กั้นตรงนี้หรือเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยเพราะใกล้ห้องน้ำครับสะดวกมากๆห้องน้ำก็ว่างแบบนี้เลยนะ นี่เลยก็ใช้สุขภัณฑ์เหมือนกันครับของโมย่าอันใหญ่นะคุณผู้ชมนี่ครับกระจกก็บานใหญ่ด้วยนะ นี่ครับห้องน้ำกว้างแบบนี้แล้วก็ในส่วนของช่องตรงนู้นก็จะมีช่องระบายลมให้นะครับมี rain shower ฝักบัวให้ครบที่อาบน้ำก็แยกโซนไปนะครับถือว่าโอเคมากครับคุณผู้ชมสำหรับหลังนี้นะหมู่บ้านแลนซิโอนะครับอยู่ในซอยเลียบคลองสองระหว่างซอย20ตรงข้ามกันระหว่างซอย26กับ22นะครับก็ใกล้ๆกันใกล้สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์นิดเดียวนะครับถัดมาจะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องครับเป็นห้องที่2ที่อยู่ด้านบนนะครับ ห้องนี้ก็จะอยู่ด้านหลังนะโอ้ห้องนี้ก็กว้างนะครับใส่ เตียงนอน6ฟุตได้เลยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีม่านให้แบบนี้แล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศอีกแล้วครับนี่ฮะบรรยากาศมองออกไปด้านนอกโอ้โหเย็นเลยนะผมเดินออกมาเนี่ยครับนู้นกว้างๆแบบนู้นเลยครับคุณผู้ชม มีต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ให้ด้วยนะครับก็ถือว่าได้บรรยากาศสุดๆแล้วสำหรับบ้านหลังนี้นะหาวิวแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ทำเลแบบนี้ยากจริงๆนะผมต้องย้ำเพราะว่าหลังนี้ลงตัวจริงๆครับคุณผู้ชมนี่เลยนะครับถัดมาจะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องครับ เป็นห้องที่3ที่อยู่ด้านบนครับคุณผู้ชม ห้องนี้ก็ได้วิวเช่นเดียวกันเลยนะครับก็ได้วิวหลังบ้านเปิดรับลมเย็นเลยนะครับแล้วก็ประตูนี้ ก็เปิดได้เหมือนกันสามารถเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะครับมองวิวด้านนอกของเราได้นะครับแล้วก็มองวิวข้างบ้านประมาณนี้เปิดหน้าต่าง2บานนี้ลมเย็นมากๆเลยครับคุณผู้ชมลมเข้าดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณผู้ชมเห็นความแรงของลมนะนี่ครับเห็นไหมเนี่ย ลมดีมากๆเลยนะเนี่ยฮะ บางทีอาจจะถ้าไม่มีม่านนี้ไม่เห็นลมเลยนะเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยลมเย็นมากๆเลยครับคุณผู้ชมเปิดหน้าต่างนี้ไม่ต้องเปิดแอร์เลยห้องนี้ใส่เหล็กดัดมุ้งด้วยแล้วก็เปิดหน้าต่างนอนนะโอ้โหลมโชยมากๆเลยโอเคเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้5ห้องนอน4ห้องน้ำ มีห้องข้างล่างถึง2ห้องนะครับแล้วก็เนื้อที่เขาอยู่ที่ 68.1 ตารางวาอยู่ทำเลเลียบคลอง2ซาฟารีเวิลด์นั่นเองครับหากท่านใดมองหาบ้านโซนนี้นะครับหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่แนะนำหากสนใจก็สามารถนัดกันมาชมบ้านได้เลยครับโทรผมได้เลยครับปิ๊กบ้านและที่ดินครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ครับที่ผมได้พาชมทั้งหมดเลยครับทั้งข้างบนข้างล่างทุกห้องรวมถึงบรรยากาศโดยรอบๆบ้านเลยครับบ้านหลังนี้ต้องบอกครับว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจมากๆเลยครับเป็นบ้านหลังใหญ่พื้นที่เยอะหน้าบ้านติดสวนหลังบ้านไม่ติดใครบรรยากาศดีมากๆเลยสำหรับบ้านหลังนี้ครับหากท่านใดมองหาบ้านที่มีขนาดเนื้อที่กว้างๆแบบนี้นะครับหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่แนะนำครับทำเลดีมากๆเลยทำเลเลียบคลองสองซาฟารีเวิลด์นั่นเองครับหากสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้โทรหาผมได้เลยครับป.ปิ๊กบ้านและที่ดิน 082-039-4495 ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้ด้วยนะครับผมมีบ้านหลังใหม่ที่รีโนเวทเสร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่ผมรีวิวให้คุณผู้ชมชมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ